อ่า สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับผม นี่ครับมาให้อาหาร น้องหมาเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้พี่เอกก็เป็นคนให้นะครับผมนะ ดูนะครับผมนะ ข้าวน้อยนะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะ ไม่ค่อยมีอาหารนะ เข้าประเด็นเลยแล้วกันครับทุกคนครับ นี่ครับผมต้องเติมน้ำให้กินเยอะๆนะครับ ทุกคนครับ ใครใจดีก็สามารถส่งอาหารมาให้ได้นะผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมนะ
อาจารย์ตัวเล็กอะทำไม
นี่เอ้ยไป นี่ครับทุกคนครับดูครับ มีแต่ข้าวครับเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีอาหารแล้วผมใคร อยากส่งอาหารมาให้ก็สามารถส่งมาได้นะครับ ไปไปเอเลี่ยนไปกินตรงนู้นไป เอเลี่ยนไม่ต้องไปมั่วของน้อง ไปไปไปนู่น นู่นไปฝั่งนู้นไป นี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูพี่เอกนะครับผมนะไม่ต้องไป ไปเลยไปเลย ให้เด็กกินก่อน นี่ครับ นี่ครับทุกคนครับดูครับ เยอะเยอะครับ เยอะจริง นี่ดูครับ หิวกันมากเลยครับทุกคนครับเฮ้ย นี่ครับ นี่ดู วันนี้มันจะออกมืดๆหน่อยแล้วนะครับผมนะเพราะว่าค่ำ นะวันละมื้อนะครับทุกคนนะ อาหารก็มีแต่ข้าวกับน้ำนะครับทุกคน เพราะว่าต้องใส่น้ำให้เยอะๆนะครับ ใครใจดีก็สามารถส่งอาหารมาให้ได้นะครับผมนะ วันนี้ก็ออกจากมืดๆหน่อย นะครับนี่ แล้วก็เศษน้ำกงน้ำแกงนิดหน่อยครับทุกคน ดูครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วนะครับ ดูครับดู ดูหน้าดูหน้า นี่ ดู เอเลี่ยนเอเลี่ยนกินจังเลยเอเลี่ยน เฮ้ย หิวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ มึงหิวขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ดู ดูความหิว ของแต่ละตัว ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ โอ้โหดู โอเคครับทุกคนครับแค่นี้ก็ พอแล้วครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมนะใครที่อยากส่งอาหารมาให้ก็ ส่งมาได้นะครับผม ก็ทักแชททัก inbox ผมมาได้เลยนะครับทุกคนนะ ฝากด้วยครับทุกคนครับ สงสารมันครับผมถ้าจะไม่ถ่ายคลิปก็ไม่มีอะไรกิน ต้องถ่ายคลิปอยู่ดีครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมนะฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับทุกคน